สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะฮะเช้าวันนี้นะฮะเราก็จะมาอ่านข่าวนะฮะ นี่นะฮะกิจกรรมอันแสนเชื่องช้านะครับ ของโปเกมอนโกนะครับก็จะเริ่มวันที่ 8 ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับเวลา 10 โมง จนถึงเวลาจนถึงวันที่ 13 เฮ้ยเวลาน้อยมากเลยนะเนี่ย 8 9 9 10 11 12 13 5 วันเองนะครับ เวลาน้อยมาก 5 วันเองนะครับ ก็กาลาเลียนสโลโปกนะฮะหรือว่ายาดงนะฮะส่วนผมจะเรียกยาดอง <laughs> นะฮะจะมาเปิดตัวในโปเกมอนโกครับผมนี่นะฮะสโลโปกเนี่ยผมเล่น โปเกมอน อะไรนะ โปเกมอน Sword and Shield นะครับ Sword and Shield นะครับ ก็ได้เจอมันละนะฮะก็เป็นยาเหมือนยาดงปกติแล้วฮะแต่ว่าหัวจะเหลืองนะฮะเหมือนขี้แปะไว้ <laughs> เหมือนเปื้อนขี้มานะฮะ อ่ะนะฮะก็เช้าๆไม่ควรเรื่องพูดเรื่องขี้เนาะ <laughs> นะครับ ก็ขออภัยด้วยละกันนะครับผมเอามาดูกันก่อนดีกว่าครับผม ก็นอกจากสโลโปกนะฮะก็จะ พอเราได้สโลโปกใช่ไหมฮะเราจะสามารถ พัฒนาร่าง นะครับ พัฒนาร่างเป็นกาลาเลียนสโลโบได้นะครับใช้50 candy กับอะไรสักอย่าง เกี่ยวกับ buddy หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวตอนมาเดี๋ยวทำคลิปอีกทีนึงนะครับแล้วก็ จะมี Mega มาเปิดตัวก็คือเมกาสโลโบนะฮะเมกาสโลโบนะฮะผมก็ไม่แน่ใจว่า รูปร่างแบบนี้มันเดินยังไงของมันนะครับ อ่ะแล้วโปเกมอนป่ามาดูโปเกมอนป่ากันบ้างว่ามีตัวไหนน่าเก็บกันบ้างนะก็โปเกมอนป่าก็มีสโลโปกนะยาดงนะฮะ แล้วก็ อะไรนะสลากอสนะครับ สลากอสมีกูปินนะครับมีสโป๊กอิงนะครับแล้วมีสโลโบ แล้วก็มีวิโกลอสนะครับวิโกลอส ตัวที่น่าเก็บที่สุดก็น่าจะเป็นวิโกลอสล่ะครับ เอาไป PVP ได้นะฮะส่วนใครจะเอา อะไรนะสลากอสนะฮะเก็บ candy เพื่อจะโวก็เก็บได้นะครับน่าจะเกิดเยอะอยู่นะฮะ แล้วบอสนะฮะบอส1ดาวบอส1ดาวนะครับ ก็จะมีกาลาเลียนสโลโปกนี่นะฮะ แล้วก็มี อะไรอะ อโลล่า กิมเมอร์นะครับตัวนี้น่าเก็บถ้าใครจะตีบอส1ดาวแบบ บัตรเน่าแล้วไม่มีอะไรตีแล้วก็เนี่ยฮะ2ตัวก็ได้นะ กาลาเลียนสโลโปกกับ อาโลล่ากิมเมอร์เอาไว้ PVP ได้ส่วนกาลาเลียนสโลโปกเดี๋ยวผมมาดูอีกทีว่า PVP ดีหรือเปล่านะ มีเชลเดอร์ชิงแล้วก็ทิมเบอร์นะครับใครยังไม่มีก็บัตรเหลือบัตรอะไรก็ตีได้นะครับ บอส3ดาวนะฮะบอส3ดาวก็จะมีสนอแลก นะฮะมีสโลคิงด้วยเว้ย แล้วก็มีสเลกกิ้งโอ้สเลกกิ้งนี่มาเป็นบอสครั้งแรกวะเนี่ย น่าจะครั้งแรกนะ ฮะสเลกกิ้ง CP เยอะก็จริงนะฮะแต่เอาไปทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับ คือเนื่องจากท่าแรกเขาไม่มีพลังเลยนะครับ แล้วก็ชาร์จช้าซะด้วย นะฮะ ตัวอีกตัวหนึ่งก็ Toxic Croak ตัวนี้ PVP ดีมากๆนะครับ หลายคนใช้อยู่นะฮะแล้วเขาก็จะมีคำท้าทายนักสะสมนะ คำท้าทายนักสะสมก็จะได้ อะไรอะเสื้อสโลโปกดีนะฮะแล้วก็อุลตร้าบอล30 อันนะครับแล้วก็ได้ XP 3,000 นะครับ แล้วคงจะมีงานวิจัยพิเศษนะครับตามเสาเนาะสำหรับกิจกรรม ซึ่งอาจจะได้จับสโลโปกนะฮะเดี๋ยวถ้ามีกิจกรรม หรือว่า quest อันไหนนะฮะผมก็จะเอามาบอกให้อีกทีหนึ่งนะครับ เสื้อผ้านะฮะเสื้อผ้าก็จะมีขายนะฮะ เป็นเสื้อผ้าที่ได้รับแรงบันดาลใจจากยาดงนะฮะ ลองดูเดี๋ยวมันมาไม่รู้หน้าตาเป็นไงครับ แล้วก็สติกเกอร์ใหม่นะฮะ สติกเกอร์ยาดงนะฮะหมุนได้ตามเสาเนาะเอาไว้ส่งให้เพื่อน นะครับแล้วก็กล่องฟรีนะฮะ20ได้บอลแดง20ลูกนะฮะบอลน้ำเงิน10ลูกแล้วก็ได้ อันนี้อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรนะหินนะฮะ คิงสโตนป่ะ <laughs> นะฮะ ก็ว่ากันไปครับ ว่ากันไปนะ ก็ น่าจะทำ quest นะแล้วก็ใครอยากได้ mega ก็ตี mega เอานะฮะส่วน ม่อนป่านะฮะถ้าเป็นผมเก็บผมก็จะหาเก็บวิกโกลอสเนี่ยแหละหรือว่าเอาสลากอสมาโวนะครับเป็นวิกโกลอสนะฮะแล้วก็เก็บกาลาเลียนสโลโปกเพื่อเปิด deck นะครับอโลล่ากิมเมอร์อย่างเงี้ยน่าเก็บนะครับ ท็อกซิกคกนะฮะถ้าใครยังไม่มีก็เก็บนะครับประมาณนี้แหละนะครับกิจกรรมมี5วันเองนะครับ เดี๋ยวคงมีกิจกรรมใหม่มานะฮะบอส5ดาวยังเหมือนเดิมเป็นเลจิไออะนะ เลจิไอเลจิสตีลแล้วก็เลจิล็อก นะครับโอเคนะฮะสำหรับข่าวเช้านี้นะฮะผมออกเบลอๆมึนๆหน่อยนึง นะครับ ออกบ้านนะฮะอย่าลืมใส่ แมสนะครับที่ป้องกันโควิดได้นะช่วงนี้โควิดระบาดหนักจริงๆนะครับแล้วก็ เจลแอลกอฮอล์นะฮะล้างมือบ่อยๆนะฮะล้างมือก่อนแบบ จับเนื้อจับตัวหรือมาขยี้ตานะครับเป็นห่วงนะฮะมันตอนนี้คลัสเตอร์ใหม่เยอะจริงๆนะฮะ โอเคนะฮะถ้าใครมีคิวฉีดวัคซีนก็ไปฉีดนะ จะวัคซีนดีไม่ดีอะไรก็ฉีดไปก่อนครับนะเพื่อให้เราไม่มีอาการหนักจากโรคไอ้โควิด นะครับด้วยความห่วงใยนะฮะจากช่อง PoGO Trainer นะครับอ่ะเช้านี้ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะชอบอย่าลืมกดไลค์นะฮะกดแชร์ให้กันหน่อยนะฮะชวนเพื่อนมาดูนะฮะอย่าลืมกด Subscription ด้วยนะฮะ ใครยังไม่ได้กด Subscription กดด้วยนะ <laughs> นะครับก็จะได้ติดตามข่าวสารดีๆแบบนี้นะฮะได้ทันท่วงทีนะครับผมโอเคไว้แค่นี้สวัสดีครับ